เดี๋ยวแม่กิ่งให้ดูทองหยด คนอื่นไม่มีร้อง มีเขาอยู่คนเดียวร้อง พอดีแม่กิ่งทำอาหาร ลองเอาอาหารผสม อาหารเม็ดผสมกับอาหารเปียกให้เขากิน เขาไม่ยอมกินกันค่ะ มีแต่พี่ทองแท่งของเรา มาเดิน เดินผ่านเดินร้องใหญ่เลย เคยตัวนะลูก ฮะ พวกเราเนี่ย วันนี้อาหารเรามันหมดลูก วันนี้อาหารหมดพวกหนูกินอย่างนี้ไปก่อน กินอย่างนี้ไปก่อนนะลูก ดูดูดูเขาดูเขา ดูเขาดูเขาค่ะ ดูเขาค่ะ มันอาหารหมดหนูกินอย่างนี้ไปก่อน นะลูก อาหารเปียกเราหมดเราเหลือไม่เยอะ เหลือแค่นี้เอง แม่ก็เลยเอาผสมกับอาหารเม็ดให้พวกหนูกิน แต่พวกหนูกินกันไม่อิ่มนะลูก แต่อาหารเม็ดที่ไม่ผสมแม่กิ่งก็มีให้น้องๆกินตลอดนะคะ แต่อาหารเปียกพอดีของเราหมด เราก็เลยทำกันแบบนี้ แล้วก็ไม่พาไม่ยอมกินกัน นั่งเฝ้ากันแบบนี้ค่ะ มีแค่พี่ทองแท่ง เพราะว่าพี่ทองแท่งกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ว่าคนอื่นเขาไม่มีบ่น คนอื่นไม่มีบ่น พากันนั่ง นั่งรออยู่แบบนี้ มีแต่ทองหยดของเราคนเดียว มีแต่คนสวยของเราคนเดียวเนี่ยที่บ่น อ่าบ่นแล้วก็มากินลูก เร็วๆ บ่นแล้วมากิน มันอร่อยเหมือนกัน แม่เห็นแล้วหอมอยู่ หอมฉุยเลย เพราะว่า อาหารที่แม่กิ่งให้เขากิน อาหารเม็ดเป็นของเนโกะค่ะ เนโกะเขาจะมีเนื้อปลาแล้วก็มันจะหอม มันจะหอม กินสิลูก ฮะ ทำไมไม่กิน ไม่มีใครยอมกิน กินอยู่คนเดียว พี่แทงทองแท่งบอกสบายพี่ล่ะ ไม่มีใครกินพี่กินคนเดียวเลยนะ เนี่ยค่ะ อะทองจันทร์กินไหมลูก ทองจันทร์กินไหม รุ่นใหญ่เองก็เหมือนกันค่ะ รุ่นใหญ่ข้างหลังก็เหมือนกัน ไม่ยอมกินผสม แม่กิ่งทดลองมาหลายต่อหลายครั้งแล้ว ให้ผสมให้พวกเขากินก็ไม่ยอมกินกัน บางทีก็ต้องต้องเสีย เสียทิ้งไปเฉยๆ ข้ามคืนข้ามวัน กินไหมน่ะ จริงๆน้องเขาหิวนะคะ เพราะว่าช่วงเพิ่งจะช่วงเช้าเอง จะหิว อ่ะ ไปเดินคู่แม่ดีกว่า ไม่สนอาหารละ แม่ พาหนูไปกินหน่อยแม่ แม่ไปไหนหนูไปด้วย เด็กๆบ้านใครเป็นอย่างบ้านนี้บ้างไหมนะ พวกหนูได้กิน ดีจนเคยตัวลูกฮะ กินดีจนเคยตัวน่ะเราน่ะ อ่า ไปละพี่ทองแท้ พี่ทองแท้ไปละอ่ะจับคู่กันไปละ กินไปหน่อยนึง ยังเหลือเต็มเลยลูกเร็วๆมากินกันเร็ว เร็วๆอาหารยังเหลือเต็มอยู่เลยอ่ะพี่ทองหยิบ พี่หยิบกินหน่อยลูก แม่ใส่อาหารเปียกไปสองซองค่ะ ใส่อาหารเปียกไปสองซอง เม็ดไม่ไม่เยอะมาก พอดีแม่กิ่งยังไม่ได้ไปซื้ออาหารอาหารหมดค่ะ ก็เลยให้เขากินอย่างนี้ไปก่อนแต่ดูท่าคงไม่กินละค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เขาก็คงกินอาหารเม็ดไป แม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวอาหารเม็ดเราก็มีเพราะว่าปกติน้องเขากินอาหารเม็ดกันอยู่เพียงแต่ว่า มื้อเช้ามื้อเย็น แม่กิ่งจะให้เขากินอาหารเปียก แล้วเขาก็จะรู้เวลาของเขาเขาจะเคยกิน พอเช้ามาก็เนี่ยค่ะได้เวลาเขาก็จะมาลุมล้อมแล้วก็ร้องเรียก โดยเฉพาะคนนี้ค่ะ ส่งเสียงไม่เหมือนใครเขา แค่ได้ยินเสียงก็ ใจไม่ดีแล้วค่ะแต่สำหรับเด็กๆก็ต้องให้เขากิน แม่ก็ต้องใจอ่อน บางทีแม่กิ่งก็ยังเคยคิดว่าเออจะ ให้เขากินแบบผสมอย่างนี้ จะทดลองดู กินก็กินไม่กินก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทดลองดูไป สองครั้งสามครั้งเขาก็ยังไม่กินก็อดใจอ่อนไม่ได้ก็เลยต้องให้เขากินอาหารเปียกล้วนๆ